สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องมน กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราเงียบหายไปกันนานเลยนะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ ก็ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเดินทางนะคะ วันนี้นะคะน้องมนก็นำสิ่งของนะคะที่เราไม่ได้ใช้นะคะ นำมาแลกเปลี่ยนนะคะ เป็น เงินนะคะ เพื่อที่จะไปทำคลิปวันนี้นะคะ วันนี้นะคะน้องมนตั้งใจจะไปเที่ยวที่วัด เจ็ดลินนะคะ ในการเดินทางของเราวันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือค่าน้ำมันรถนะคะ แล้วก็ ค่าอาหารในการเดินทางนะคะ ตอนนี้นะคะก็ ฝนตกนะคะ วัดแรกที่น้องมนมาถึงที่นี่นะคะ ก็ยังไปไม่ถึงวัดที่เป้าหมายที่เราตั้งใจจะไปนะคะ วัดนี้นะคะชื่อว่าวัดบุพารามนะคะ เป็นวัดที่มีเอกลักษณ์ที่สวยงามมากนะคะ หอวิหารที่เราเห็นอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นหอวิหารไม้นะคะ แกะสลักนะคะ ประดับกระจกนะคะ น้องมนเพิ่งมา ค้นหาข้อมูลนะคะของวัดที่นี่นะคะ ในช่วงที่เรารอฝนหยุดตกเนาะ วัดที่นี่นะคะเป็นวัดที่ สร้างขึ้นมานะคะ แบบ ยังคงเอกลักษณ์นะคะ เป็นจุดเด่น ตรงที่วิหารที่นี่นะคะ ก็เป็นวิหารเก่าแก่โบราณล้านนานะคะ รอบๆวัดนะคะที่ เราได้เห็นนะคะ ก็ จะมี สถานที่ให้เรานะคะได้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ ให้เรานะคะได้มา พักผ่อนนะคะ ก็ ถือว่าเป็นวัดที่สวยอีกวัดหนึ่งนะคะ วัดนี้นะคะตั้งอยู่ บนถนนท่าแพนะคะ ตำบลช้างคานนะคะ ใครที่มาเที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ ก็สามารถที่จะแวะมาวัดที่นี่ได้ ตอนแรกนะคะ น้องมนก็ไม่เชื่อเลยเหมือนกันนะคะว่า จากการที่เราหลบฝนเนาะ แล้วก็แวะเข้ามาเที่ยวในวัดที่นี่นะคะ จะมีจุดเด่นนะคะ แล้วก็ กลายว่า เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่ น่าตื่นตาตื่นใจมากนะคะสำหรับน้องมนนะคะ ด้านหลังของพระวิหารที่นี่นะคะก็จะเป็นเจดีย์นะคะที่ สวยงามนะคะ วันนี้นะคะถือว่าวิวในการถ่ายภาพตรงจุดนี้สวยมากหลังจากที่ฝนตกนะคะ รอบๆบรรยากาศวัดที่นี่นะคะ ก็ เหมาะกับการถ่ายภาพของน้องมนอย่างมากเลยนะคะ ก็ เซลฟี่ไปหลายรูปเหมือนกันนะคะ สวยไม่สวยยังไงนะคะ เดี๋ยวลอง ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศรอบๆวัดที่นี่นะคะ สวยจริงไหมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศที่วัดที่นี่สวยเลยใช่ไหมคะ ถือว่าไม่พลาดนะคะกับการเดินทางครั้งนี้นะคะณตอนนี้นะคะ การเดินทางของเราก็ยังไม่ถึงเป้าหมายนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะคะ น้องมนก็ ระหว่างทางนะคะ ก็ได้แวะหลบฝนอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ วัดที่นี่นะคะ ตอนที่เราเข้ามานะคะ ก็เห็นป้ายที่วัดนะคะ เขาบอกว่าเป็นวัดมหาวันนะคะ บรรยากาศรอบๆวัดที่นี่นะคะ ก็ปกคลุมไปด้วยป่านะคะ แล้วก็ต้นไม้นะคะที่ สวยงามแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ฝนก็จะตกนะคะ แรงมากนะคะ น้องมนก็ขับรถนะคะ เดินทางไม่ได้นะคะ ก็ต้องแวะหลบฝนก่อนนะคะ จากระยะเวลาที่เรารอที่นี่นะคะ ก็นานพอสมควรนะคะ ก็ ทำให้น้องมนนะคะ ได้ทราบถึงนะคะ ว่าวัดที่นี่นะคะ ก็คือวัดมหาวันนะคะ ก็เป็นวัดที่สร้างด้วยแรงศรัทธานะคะ ของชาวพม่าแล้วก็ชาวล้านนานะคะ เอกลักษณ์ที่วัดที่นี่นะคะ ก็จะ ทำสร้างในรูปแบบ ล้านนาผสมแบบพม่านะคะ ตอนนี้นะคะ น้องมนก็ต้อง ไหว้พระด้านนอกพระวิหารนะคะ เพราะว่าตัวเปียกนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปไหว้พระด้านในได้นะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะคะ แล้วก็น้องมนก็ได้เดินทางนะคะ ไปที่วัดเจ็ดลินนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่วัดที่นี่แล้วนะคะ เป็นไปดังสมอารมณ์หมายเลยนะคะ ที่ตั้งใจที่ว่าจะมาเที่ยวที่วัดที่นี่นะคะ จุดแรกนะคะ ที่น้องมนอยากจะไปเที่ยวที่วัดตรงนี้นะคะ ก็เป็น สะพานโตวะนะคะ เพราะว่าเห็นจากที่นักท่องเที่ยวหลายท่านนะคะ ได้มาเที่ยวชมที่สะพานโตวะแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ น้องมนก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบการถ่ายรูปนะคะ ก็พลาดไม่ได้กับการมาเที่ยว แล้วก็ถ่ายรูปที่นี่นะคะ คำว่าโตวะนะคะ ที่สะกด อยู่บนแผ่นป้ายเนี่ยนะคะ ก็ เป็นภาษาที่ใช้ในชาวกะเหรี่ยงกันนะคะคำว่าโตวะนี่ก็คือแปลว่าสะพานไม้ไผ่นะคะ ก็เป็นภาษาของชาวกะเหรี่ยงนะคะ บรรยากาศที่วัดที่นี่นะคะ ก็สงบร่มเย็นมากนะคะ จุดเด่นของสะพานที่นี่นะคะ ก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่ ที่ยาวนะคะ ข้ามระหว่าง หนองน้ำนะคะ หนองน้ำที่นี่นะคะ ก็มีชื่อเรียกว่าหนองจะลิ่นนะคะ ใครนะคะที่มาเที่ยวชมที่นี่นะคะ ก็สามารถที่จะมาให้อาหารปลานะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปนะคะ จุดชมวิวต่างๆ บริเวณรอบวัดที่นี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ น้องมนก็ ไปทำบุญนะคะ แล้วก็นำอาหารปลาเนี่ย ไปให้ปลา เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาด้วยกันเลยนะคะ การเดินทางของเราวันนี้นะคะ ถือว่า ได้อิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญไปด้วยกันเลยนะคะ สำหรับการเดินทางของน้องมนต์วันนี้นะคะ ก็ ถือว่ามีทั้งอุปสรรคนะคะ แล้วก็ความบังเอิญโชคดีนะคะ อุปสรรควันนี้ก็ถึงแม้ว่าจะฝนตกนะคะ ก็ ยังสามารถที่จะเดินทางมายังจุดหมายปลายทางที่เราเดินทางมาถึงกันได้นะคะ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรนะคะ ที่ผ่านมาในชีวิตของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะผ่านพ้นนะคะ แล้วก็ไปถึงยังเป้าหมายที่เราต้องการได้นะคะ วันนี้นะคะ น้องมนก็ ได้ไปทำบุญนะคะที่วัดต่างๆนะคะ แล้วก็นำบุญนะคะที่ได้ทำวันนี้นะคะ ก็มาฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะที่ติดตามชมน้องมนออนไลน์สายกินเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องมนออนไลน์สายกินเที่ยวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆนี้น้องมนจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันตอนนี้นะคะ แล้วก็มีปัจจัยอีกหลายอย่างนะคะ แต่น้องมนนะคะก็สัญญานะคะว่าจะทำคลิปนะคะ แล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศสวยงามต่างๆนะคะ มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ วันนี้นะคะน้องมนก็มีพรนะคะจากวัดที่นี่นะคะ ฝากไปถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมน้องมนนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไปด้วยพรจากพระที่นี่ด้วยกันเลยนะคะ
ขอหื้อท่านหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากอันตรายใดๆทั้งสิ้น ขอหื้อมีแต่ความสุข ความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีอายุมั่นยืนยาว บ่เจ็บ บ่จ๋น กึ๊ดอะหยังก็ขอหื้อสมความปรารถนาทุกประก๋าน ขอหื้อรวยรวยรวย สาธุ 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 อนุโมทามิ